ครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์ครับ เป็น อี พี สอง อยู่กับเจ้า Vigo เหมือนเดิม เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า J Turbo นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของรถคันนี้ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ ครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Vigo Champ สองจุดห้า Turbo J สองจุดห้า J Turbo นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็นสีขาวครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน เป็นสีขาวทั้งคันนะครับ ตัวกระจกเป็นฟิล์มสีดำ มีหลังคา แคลรี่บอยครับ เหมาะสำหรับใช้งานโดยเฉพาะครับ ขนส่งงานขนส่งโลจิสติกต่างๆครับ เพราะว่าเครื่องยนต์รถคันนี้มีเทอร์โบครับผม หรือถ้าท่านใดไม่ชอบแคลรี่บอยตัวทึบคันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนใส่หลังคาทรงสูงใช้สำหรับขนส่งต่างๆ เหมาะมากครับ ประหยัดน้ำมัน มาเริ่มกันที่ไฟหน้าครับ เป็นแบบ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำด้าน ตัดกับตัวรถ รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ข้างล่างจะเป็นช่องดักลมสีดำ เป็นดำด้านเหมือนกันครับ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับ แล้วก็มีสกู๊ปดักลม เอาไว้เพิ่มแรงอัดให้เทอร์โบนะครับ ตัวกระจกมองข้างนั้นเป็นสีดำด้าน ตัดกับตัวรถครับ หูช้างก็เช่นกัน มือจับเป็นสีดำครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในเป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้ยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะครับผม สามารถใช้งานได้ปกติ ข้างในเป็นสีดำ ใหม่มากนะครับ วิทยุรุ่นนี้สามารถใส่ ซี ดี ได้นะครับ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ใส่ได้หมดครับผม แอร์เป็นระบบแมนนวล เกียร์เป็นเกียร์ ห้า สปีด เป็นตอนเดียวครับ คันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Vigo Champ คันนี้ สองจุดห้า J Turbo ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจครับผมติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก หรือทาง เนส Auto Car ครับผม อยู่ที่เพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มีนบุรีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ